สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับจ๋ายหวานเจี๊ยบรถมือสองคัดเกตมีนบุรีบายทอโต้คานะครับ วันนี้ผมจัดรถกระบะปรับค่าตัวลงมาใหม่ ปรับราคาลงมาใหม่จากเดิมนี่ 379,000 บาท ผมไม่ขาย ผมขายในราคา 319,000 บาท โอ้โห หวานเจี๊ยบเป็นไงฮะ นะ นี่ฮะ นะคันนี้ ISUZU D-MAX 2.5 Z HI-LANDER Smart Cab ปี 2012 เกียร์ manual 5 speed นะเลิกผลิตไปแล้วคันนี้หวานเจี๊ยบ 2.5 บ้าพลังไฟหน้าแท้เดิม โปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีให้ กระจังด้านหน้าตัวโลโก้ได้เป็นโครเมียมสวยๆ นะฮะ ได้ใช้งานได้ยาวๆแน่นอน ไมล์180,000เท่านั้นเองนะยางปี 22 ยางใหม่ แม็กใหม่โครงสร้างเดิมบันไดด้านข้างนะครับ สวยๆเลยด้านข้างเป็นไงฮะ เปิดเข้าไปภายในได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำพวงมาลัย3ก้านนะครับ ได้เป็นจอ touch screen นะแอร์อนาล็อกเกียร์ manual นะครับ cab เปิดได้นะคันนี้นะ cab ด้านหลังเป็นเบาะหนังนี่ ดำแดงครับ สวยๆนะฮะ จาก 379 คุณผู้ชมครับ เหลือ 319,000 บาท โครงสร้างสวยๆเดิมๆ ไฟท้ายด้วยแบบ LED บันไดด้านหลังมีให้ครบเลยนะครับ และที่เปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังให้นะฮะ ตัวน็อตในฝาท้ายไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ นี่นะ VGS นะครับ สวยๆ 2.5 บ้าพลังคันนี้หวานเจี๊ยบ นะครับเดี๋ยวเปิดภายใน เดี๋ยวผมเปิดสตาร์ทให้ดูนะ นี่ฮะ อ้าวโอ้โห เป็นไงครับนะ เครื่องแน่นๆ ฟิตๆ นะครับ เลขไมล์186,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ใช้งาน ได้ยาว นี่ โอ้โห เครื่องยังฟิตอยู่เลยนะฮะ แล้วเสียงแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยนะ ใครหาอยู่คันนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มแน่นอน ไมล์180,000รถบ้านมือเดียวนะครับ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาอัปเดตราคาให้ว่าตอนนี้จาก 379,000 บาท เหลือ 319,000 บาทสำหรับ 2.5 บ้าพลัง 2.5 Z ปี 12 นะครับนะสำหรับวันนี้ผมจ๋ายหวานเจี๊ยบต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ